สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็เป็นวันแรกที่ SET ติดลบถึง สามสิบ จุดนะครับ ซึ่งถ้าเราลองบวกกันแล้ว หนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้ก็เกือบร้อยกว่าจุดนะครับ วันนี้ลงแรงทีเดียว ลงแรงอย่างมากๆเลยนะครับ SET ลบ สามสิบ จุด อยู่ที่ สามสิบจุดสี่แปด จุดนะครับ ราคา SET นั้นก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองสอง จุดนะครับ ซึ่งยังมีโอกาสที่จะ sideway ลงไปได้ต่อนะครับ เพราะว่าถือว่าลงไปรุนแรงนะครับ สำหรับ เอ็ม เอ ไอ ก็ยังคงลงแรงเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ลบ สิบเอ็ดจุดห้าสี่ จุด อ่า อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดแปด จุดนะครับ ซึ่งเราก็เห็น การร่วงลงมาถึง สามร้อย จุดนะครับ แล้วก็ SET ก็อยู่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับ สำหรับทองคำนั้นก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ บวกขึ้นมา สิบสอง ออนซ์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้าสอง ออนซ์ต่อดอลลาร์นะครับ แต่ว่าน้ำมันก็ร่วงไปพร้อมกับราคา SET นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ก็อยู่ที่ แปดสิบสี่จุดหกหก บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วน Brent Spot ก็อยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสามห้า บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาเงินของเราก็ยังทรงๆตัวนะครับ อ่อนค่าอยู่ที่ สามสิบหกจุดสองสอง บาทต่อดอลลาร์นะครับ ดาวโจนส์ก็ยังคงร่วงนะครับ เราดูจากตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับ Top Money In นะครับ สูงสุด เพราะว่ามันเป็นแหล่งที่บอกได้ว่านักลงทุนนั้นให้ความนิยมกับตัวใดนะครับ แล้วก็มีเม็ดเงินเข้าไปในตัวใดนั้นมากที่สุดของวันนะครับ ซึ่งในวันนี้นั้น ก็ มี GULF นะครับ เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ ที่มี Money In เข้ามานะครับ ซึ่งเราก็จะกะเก็งกำไร เพราะว่า GULF นั้นก็ถือว่า น่าจะเป็นตัวที่บ่งบอกราคาได้ดีว่านักลงทุน นั้นให้ความนิยมนะครับ วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง เอ็ม หรือ million นะครับ เราก็มี value อยู่ เจ็ดร้อยสิบหกจุดแปดสาม million นะครับ ซึ่งราคาของ กราฟนั้นนะครับ ถ้าเราดู Fundamental ที่ผ่านมานะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ สิบสี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนก็จะลบอยู่ สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบ สองจุดแปดสี่ เท่ากันนะครับ แต่วันนี้นั้นนะครับมีสัญญาณ ของเงินเข้ามานะครับ มีเม็ด Top Money In เข้ามานะครับ ราคาก็เลยทรงๆตัวแล้วก็ยืน ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของ หุ้นทุกตัวนะครับ จากตรงนี้นะครับเราก็จะดูจังหวะของการที่จะเข้าเก็งกำไรของอ่าของการเคลื่อนที่ของราคานะครับ ในการเคลื่อนที่ของคาราคานะครับก็จะเป็น life cycle นะครับคือปกติก็คือต่ำสุดนะครับ ก็ต้องขึ้นไปสูงสุด เมื่อขึ้นไปสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด แล้วก็ต้องขึ้นกลับขึ้นไปที่สูงสุด ซึ่งจากจังหวะนี้เราก็จะเห็นว่า กราฟนั้นยืนเหนือแล้วก็เป็นจังหวะขาเข้า ถือว่า ฝืนราคาของ ของ SET ในปัจจุบันที่ลบสามสิบจุดนะครับ SET SET ลบสามสิบจุดแต่กราฟนั้น ยังมีพลังยืนเหนือราคาดีดขึ้นมา เห็นได้จาก volume นะครับ เป็น volume ซื้อนะครับ ราคาที่ย่อตัวตรงนี้ก็ถือว่า กราฟนั้นโอกาสที่กลับมาก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็น สัญญาณกลับหัวกลับตัวนะครับ อาจจะมีสัญญาณ rebound กลับขึ้นไปก็ได้นะครับ เพราะว่า volume เข้านะครับ เป็น volume ซื้อนะครับที่ สิบหกจุดเก้าศูนย์ million นะครับ สัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคง sideway ทางด้านข้างนะครับถือว่าราคา ยังคง sideway ทางด้านข้าง แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ออกมาที่ สี่สิบ ถือว่า ยังคงเป็นจังหวะที่จะ sideway up ขึ้นมานะครับ แต่ตัวนี้ก็คือมี parabolic SAR ไข่ปลาอยู่ด้านบนนะครับ แต่ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคามันยังคงจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆ linear regression ด้านล่างนี้ต่อไปนะครับจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องรอดูว่ามันจะเลือกข้างอย่างไรนะครับจากการ เคลื่อนตัวของ Bollinger Band สามเส้นนะครับตอนนี้ก็ยังเลือกขาลงอยู่นะครับ แต่ว่าราคาของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย sideway ทางด้านข้าง เพราะฉะนั้น time frame นี้เราตัดสินใจไม่ได้ว่ามันจะพุ่งหรือจะยังไงเพราะฉะนั้น ต้องตัดสินใจจาก time frame week นะครับ time frame week บอกว่า เขากำลังนะครับเขากำลัง เคลื่อนตัวและยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน time frame week บอกว่าถ้าราคายังคงยืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้ ตรงนี้มันเป็นจังหวะจุดเปลี่ยนนะครับ จุดเปลี่ยนแรกก็คือมันจะเด้งนะครับ เมื่อเจอเส้นสองร้อยวันมันเป็นเส้น resistive resistance นะครับเส้นความต้านทาน ถ้ามันลงมาชน มันจะต้องดีดกลับขึ้นไป หรือนะครับ ถ้าเขา ล่วงลงมาต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันแสดงว่าราคามันจะต้อง ย่อลงมาต่อและจะเปลี่ยนเทรนนะครับ เดิมเทรนนี้มันเป็น trend sideway ทีนี้มันจะเป็น trend sideway down ถือว่าโอกาสที่จะลงมาต่ำนั้นมีสูงนะครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับชี้ลง อาร์ เอส ไอ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แล้วก็volume ไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ายังคง กราฟถ้ายังคง sideway ไปทางด้านข้างแบบนี้แล้วร่วงลงมาต่ำกว่าเส้นสองร้อยวัน ก็บ่งบอกว่ากราฟนั้น จะเป็นขาลงนะครับ ถ้าเขาเป็นขาลงราคาก็จะย่อต่อนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า ราคาแบบนี้นั้น จะเป็นอย่างไรนะครับ จะลงไปได้อีกนิดหน่อยอาจจะไปที่ สี่สิบเอ็ด บาทหรือ สามสิบแปด บาท นะครับสำหรับกราฟ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้คือถ้าขึ้นสูงให้ขายนะครับ ราคาของกราฟคือ ถ้าราคาดีดสูงขึ้นมาเมื่อไหร่ต้องขายขายที่สูงสุดนะครับ ขายออกนะครับ เราก็จะได้กำไรนะครับ ถ้าเกิดเราขายที่ราคามากที่สุดนะครับ เพราะนั้น เมื่อมันดีดกลับขึ้นมาต้องขาย นะครับ เพราะไม่งั้นมันก็จะ เราก็อาจจะมันมันจะหลอกขึ้นมาเฉยๆแล้วมันก็จะร่วงลงไปอีกนะครับ เพราะนั้นจังหวะมันจะร่วงต่อนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้ อันนี้คือการวิเคราะห์ ของกราฟในในในวันสองวันนี้นะครับว่าเขายังมีโอกาสที่จะร่วงได้ต่อนะครับ สูงสุดให้รีบขาย เราจะได้ขายในจุดที่มันสูงแล้วก็ทำกำไรได้ในจังหวะที่มันพุ่งขึ้นมานี้นะครับ แต่วันนี้นั้นทรงๆตัวนะครับ ถัดมาที่ Windows แล้วอันนี้เราก็พูดมากไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นหุ้นตัวใหม่ อันนี้เป็นวันที่ สอง ดีดขึ้นมานะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ ก็ให้ดูแล้วกัน เพราะว่าเป็นหุ้นตัวใหม่นั่นเอง ขออนุญาตข้ามไป มาที่ แอล เอช หรือ Land and House นะครับ Land and House นะครับ ถ้าดู Fundamental นะครับ วันนี้ก็ลบลงไป คือสามเดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป แปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway down อย่างแท้จริงนะครับ โดยราคาล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดสองห้า บาทนะครับ ราคาลบอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์นะครับ มี พี อี สิบสอง เท่า มี ยิว อยู่ แปดจุดสองสอง แต่ว่ามี อี พี เอส กำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสาม แล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ไปดูจังหวะของ แอล เอช เป็นอย่างไร ก็ถือว่าเป็นจังหวะตาม ถ้าเป็นจังหวะแบบนี้ก็คือ เป็นแนวโน้มตามจังหวะของ Life Cycle ของราคานะครับ Life Cycle ก็คือต่ำสุด ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุด แล้วก็ อาจจะกลับขึ้นไปที่สูงสุด นะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยจากตรงนี้มันลงมาต่ำสุดเรียบร้อยนะครับ ลงต่ำสุด มี parabolic สาร์ รองรับอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นราคาจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป แต่วันนี้ย่อตัวนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า volume ซื้อนั้นไม่มีนะครับ มีเป็น volume สีแดงคือ volume ขายนะครับ อยู่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลงนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ยังคง sideway down ลงไป ที่เส้นเส้น ยี่สิบ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ จะลงไปที่ ยี่สิบ ถึงจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นมา แล้วก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ยังคงลงได้อีกนะครับสำหรับ แอล เอช นะครับ จังหวะเขา sideway down นะครับ ดู time frame week ก็จะเห็นว่าราคา ถามว่าลงอีกได้ไหม ถ้าดู เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงลงได้อีก อาร์ เอส ไอ ก็บอกว่าลงได้อีกนะครับ แล้วก็ volume ก็ลงได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังลงไม่สะเด็ดน้ำดี เพราะฉะนั้นก็ต้องรอให้เขาลงสะเด็ดน้ำให้ได้ก่อนนะครับ ยังคงลงได้อีกนะครับสำหรับ แอล เอช วันนี้ก็เป็นมีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น สิบแปด ล้านนะครับ สิบแปด million นะครับ แล้วก็มี value อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ million นะครับ ถือว่า วันนี้มี volume เป็นเล็กน้อยกันนะครับ แค่หลัก ยี่สิบ หลัก สิบ นะครับ ถือว่าน้อยนะครับ แสดงว่านักลงทุนนั้นจับตามองอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า ราคาร่วงลงมาหุ้นลง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ถือว่า Amazing นะครับ ในระดับหลายเดือนที่ผ่านมาลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นวันที่ลงหนักหนาสาหัส ปกติจะลงแค่ ยี่สิบจุดสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ จุดนะครับ แต่วันนี้ลงหนักถึง สามสิบ จุดนะครับ ถัดมานะครับ บี ที เอส นะครับ บี ที เอส วันนี้นะครับมีเม็ดเงินเข้ามาเพียง สิบเอ็ดจุดสองสี่ สองสี่ million นะครับ สองสี่ เอ็ม นะครับ แล้วก็มี value อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสามแปด เอ็ม นะครับ แต่ว่าเขาดีตัวบวกขึ้นไปถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์นะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ห้า บาทนะครับ ดู สาม เดือนที่ผ่านมาเขาลบลงไป สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านไม่หนึ่งเดือนที่ผ่านมากับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมี พี อี ตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เท่านะครับ มี yield อยู่ สี่จุดหนึ่งเก้า แล้วก็มี อี พี เอส คือกำไรสุทธิต่อหุ้นลบ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ถือว่าลบนะครับ แต่ก็ยังการมีการปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก เคยมีการปันผลนะครับ ฉะนั้น ถือว่ายังคงทำกำไรได้นะครับ เพราะนั้นราคาก็เลยบวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ไปดูจังหวะของเขาว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แสดงว่าตัวนี้นั้น น่าจะมี การดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า ที่ดีนะครับ เดี๋ยวดูข่าวก่อนนะครับ ดูจากช่อง News นะครับ ก็ไปดูว่า เขามีโอกาสน่าจะเป็น เอฟ สี่สิบห้า ประกาศผลออกมา แต่ ตอนนี้เรายังไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามีข่าวดีๆทั้งตั้งเยอะทั้งแยะนะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ มี ยังไม่มีข่าวผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า ใดๆนะครับ แต่ มีการประกาศว่า มีดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับ รุ่นสี่นะครับ มีการเปิดขาย เคาะดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับ รุ่นที่สี่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำเม็ดเงินเข้ามา ราคาก็เลยพุ่งขึ้นไป แต่จากเดิมนั้น ราคานั้น sideway down ลงมานะครับ ราคานะครับ sideway down ลงมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป คือ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาลบนะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบเช่นเดียวกัน และหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เพิ่งกระดีดกลับขึ้นมา แสดงว่าเลือกข้างเป็นขาขึ้นภายในหนึ่งอาทิตย์นี้ จังหวะก็จะ sideway ขึ้นไปตามจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ยืนยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยืนอยู่เหนือเส้น zero ราคาก็จะค่อยๆ sideway พุ่งกลับขึ้นไป ตามจังหวะของ อาร์ เอส ไอ ที่ชี้ขึ้นไปที่ ห้าสิบสอง แล้วก็มี volume เข้ามานะครับ เป็น volume สีเขียว คือ volume ซื้อนะครับ volume ซื้อเป็น volume สีเขียวอยู่ที่ สิบหกจุด หกสี่ million นะครับ ดังนั้นราคาจะ sideway ขึ้นไปชนเส้นสองรายวัน นะครับ ถ้าชนแล้วไม่สามารถพุ่งทะลุ ก็จะเด้งลงมา ก็เป็นแบบนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเป็นครั้งที่สองที่ชนนะครับ ชนครั้งที่หนึ่งทดสอบไม่ผ่าน ย่อตัวลงมาสะสมพลัง และชนครั้งที่สองให้สามารถผ่านทะลุเส้นสองรายวันยืนที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า บาทได้นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปนี้ก็เป็นจังหวะที่น่าจะเก็งกำไร แล้วก็ อดทนถือราคาให้ยืนยืนเหนือเส้นสองรายวันให้ได้นะครับสำหรับ บี ที เอส ก็จะเปลี่ยน trend จาก trend sideway down ให้เป็น trend sideway up ขึ้นไป ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ทางทุนครับ สิ่งใดได้ฟังจาก channel นี้ก็กรุณานำพิจารณาดีๆนะครับ อย่าเชื่อทั้งหมดที่เราเล่าให้ท่านฟังนะครับ มาอีกตัวนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ วันนี้ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ที่เราจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็จะวิเคราะห์ให้ท่านฟังว่า วันนี้มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งหมด สิบจุดห้าหก เอ็ม นะครับ แล้วก็มี value อยู่ ร้อยไอ้ สามร้อยสิบเอ็ดจุดสามสาม เอ็ม นะครับ โดยราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ราคาไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ เป็นวันที่สองที่ยืนอยู่ ห้าจุดหนึ่งห้า บาทต่อดอลลาร์ต่อบาทต่อ หุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของเขานะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบอยู่ สี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่า สาม เดือนที่ผ่านมายังบวกขึ้นมาอยู่นะครับ ราคาก็ยังคง sideway พี อี ก็อยู่ที่ สิบเจ็ด เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ สามจุดสองห้า มี อี พี เอส ศูนย์จุดศูนย์เก้า คือน้อย กำไรต่อหุ้นนั้นน้อย แต่ว่าแน่นอนว่าจังหวะถัดไปนั้นจะต้องเป็นจังหวะ work แล้วก็ทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ดี พี เอส นะครับอยู่ที่หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ว่าตัวนี้ในปีถัดไปหรือปีหน้าเข้าใจว่าไตรมาสที่ สาม ไตรมาสที่ สี่ จะดีมากนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนให้ท่านทราบไปก่อนหน้านั้นก็คือเขามีการเซ็นสัญญาจัดตั้งโรงงานผลิตรถ อี วี แล้วก็ค้าขายกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เจ้าเดียวนะครับสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ เจ้าใหญ่นั่นคือ บี วาย ดี และเจ้าถัดมาก็ก็กำลังเซ็นสัญญากัน เราพอเซ็นสัญญาเสร็จเขาก็ต้องจัดตั้งโรงงานตั้งตั้งโรงงานเสร็จก็ผลิตรถออกมา ผลิตรถออกมาก็ต้องไปขออนุญาตการกรมการส่งเสริมให้คือตอนนี้เราก็ให้คันละ หนึ่งแสน บาทนะครับสำหรับรัฐบาลไทย ก็ไม่แน่ว่าอนาคตจะให้คันละเท่าไหร่ แต่วันนี้ให้คันละ หนึ่งแสน บาท ถ้าเกิดเขาขายได้ สิบ คันเขาก็ได้หนึ่งล้านบาทนะครับ ก็ก็ได้ได้ในการช่วยในการผลิตแล้วก็ค้าขายของอนักผลิตรถ อี วี นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะเดิมๆเขานั้นนะมาจากราคา สี่ สามจุด สามจุดเก้า สามจุดสี่ บาท แล้วค่อยๆ sideway ขึ้นมายก low ยก high ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เป็น life cycle นะครับ คือต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด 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 แล้วก็ต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าจังหวะนี้ก็คือยก low low แรก low สอง low สาม low สี่ low ห้า แล้วก็ low หก low เจ็ด ก็ new ทำ new low ชิปทำ new high ทำ new high ไปเรื่อยๆนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นจังหวะของการเคลื่อนตัวของราคา ก็มันก็เป็นจังหวะคือค่อยๆทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ราคาก็จะขึ้นขึ้นไปที่ ห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ ในที่สุดเราก็มีการเส้นสองร้อยวันยืนอยู่ด้านล่างเพื่อการันตีว่าถ้าเกิดเด้งเด้งลงมามันต้องชนแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นยังไง ดับเบิลยู เอช เอ ก็ยังคงเป็นจังหวะทำกำไรขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจังหวะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นจังหวะอันดีนะครับ เขาเขาย่อตัวลงมาเพราะอะไรครับ เขาตกใจที่มีบริษัทมาเซ็นซื้อที่ของเขาเพื่อทำโรงงาน อี วี นั่นเองนะครับ ก็ WHA ก็ มีอนาคตแล้วก็ บริหารงานของตัวเอง ได้ ทำกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับ เขา เขามีกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าราคาที่ลงมานี้เป็นราคาที่แบบว่า ย่อลงมา หลังจากที่ นักเล่นหุ้นเขาก็ พยายามที่จะกดลงมากดราคาเพื่อที่จะทำกำไรนะครับพอกดราคาลงมาเขาก็ปล่อยขึ้นทำกำไรพอทำกำไรได้เขากดราคาลงมาแล้วก็จะกด ก็จะสลับไปอย่างนี้นะครับท่านนักลงทุนต้องก็ต้องลองสังเกตดูนะครับว่า WHA ก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นที่มีประสิทธิภาพ แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับถ้าทำกำไรแล้วก็ราคาหุ้นก็จะมีการปันผลมีอะไร มีรายงานดีๆออกมานะครับแล้วก็ เอฟ สี่สิบห้า ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับ เขาจะลงชั่วคราวนะครับ ลงมา เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลงมานะครับ แล้วก็จะเด้งที่เส้น zero เด้งกลับขึ้นไปนะครับ อาร์ เอส ไอ เช่นเดียวกันก็จะเด้งกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือว่าถ้าลงมาต่ำเท่าไหร่เราก็เข้าช้อนซื้อเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะช้อนซื้อที่ ห้า บาทนะครับถือว่าเป็นกำไรต่ำที่สุดในช่วงจังหวะนี้เพราะว่า WHA ยังไงซะก็บวก มีแต่แนวบวกนะครับ ก็จะทำกำไรขึ้นไปได้นะได้อนาคตนะครับ ยกตัวอย่างนะครับดู Time Frame Week นะครับ เขายังคง sideway ขึ้นไป แล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับ Time Frame Week เราก็เลือกเป็น เลือกเป็นฝั่งขาขึ้นเพื่อยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ถ้าดู Time Frame Month ล่ะ Time Frame Month ก็จะบอกว่าโอ้โหราคาพุ่งขึ้นไปอย่างชัดเจนนะครับ ทำราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ การชันการตั้งชันของ Linear Regression ก็จะขยับขยายสูงขึ้นไปเรื่อยๆทำกำไรได้ต่อเนื่องนะครับเห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น sideway ถึง sideway up ขึ้นไป ดังนั้นราคาก็ จะค่อยๆ sideway ออกด้านข้าง แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเทรน ให้สูงขึ้นไปเพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ ต้องแค่อดทนนะครับ ถ้าเกิดท่านซื้อในเวลานี้แล้วหรือท่านถือมาตั้งแต่ราคา สามจุดเก้า บาทนั้น ถือว่า สุดยอดเลยนะครับถือว่าตอนนั้นถูกที่สุดเลยครับ ตอนนี้ก็มันก็ทำกำไรให้กับท่าน เป็นบาทสองบาทสามบาทขึ้นไปนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ยังต้องถือต่อไปนะครับสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ จะมีราคาขึ้นไปที่ใกล้ๆหกบาทนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ท่านจะ พิจารณายังไงก็อยู่ที่ท่านนักทุน ใช้วิจารณญาณดูนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือสิ่งที่เราเรียนให้ท่านทราบเราวิเคราะห์ให้ท่านเข้าใจนะครับถ้าเกิดท่านเข้าใจ ก็จะมีหุ้นไม่กี่หุ้นที่เรา เชียร์นะครับท่านก็ลองนำหุ้นเหล่านั้นไปพิเคราะห์พิจารณาดูว่า มันมีส่วนมีองค์ประกอบมีแนวโน้มที่จะทำกำไรและเก็งกำไรให้กับท่านนักทุนอย่างไรนะครับ ฝากกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ